สวัสดี ทุกๆคนครับผม วันนี้มา ทำเมนูผัดเผ็ดปลาฉลามกันนะ เดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบกันก่อน เอาวัตถุดิบเสร็จแล้ว
อ่า ไม่เป็นไร บอกตามถือเบี้ยมาเลยดูไหมบอกอ่ะ
มันไม่รับที่นี่
มาเยอะเลย
ผัดเผ็ดปลาฉลามกันครับ มันเลยดิ ผัดเครื่องให้หอมก่อนเลย
ไปก่อนนั่งจ้า
หอมแล้วหอมแล้วเครื่องหอมแล้ว ตาตาล่ามเรานะ มือจะตะคิดได้นะแซงไม่ไก่ได้
ขั้นตอนแรกเราเคี่ยนเครื่องให้หอมก่อนอะไรกว่านี้
ป่าเต้าเลย ผมพัดแห้ง
คนประเดี๋ยวน้ำโมกแต่ว่า
ผมพัดแห้ง
ประเดี๋ยวน้ำทิ้ง
ผมใจมันเลย
ประเดี๋ยวน้ำทิ้ง ปัดบานป่าล่ามบอกป่าไปป่าข้าวนะ
ฟังไว้ก่อน เห็นนะให้มัน
อืมเรื่องเดียว
แรงไฟทีนี้เลย อ่า
เอออ๋อแต่นั้นอะไรวะ
เดี๋ยวมันจะมันจะน่ากินเลยทีนี้
เอาได้มา ตั้งเดียวตั้งก็ตั้งก็โอ้ตั้งก็เจ็ดตั้งก็ว่ามันอยู่เลย
ใบร่านะ
เดี๋ยวงานตู้กัน เดี๋ยวเราไม่ได้มาโบเดือดไป
อันนี้ใบใบกรูดซอย อันนี้พริกไทยซอส
ติดไปต้นจะเลี้ยวแล้วพี่สาว
นี่ถ้าเกิดมี มีลูกโดดอะพี่ชาย ลูกโดดแบบว่า อะไรก็อย่างปีปีเขี้ยว
เออไม่ไม่มีดีดอกเย้ยโอ้ยกันช่วยเลย
สดนะจริงนะ
อ่าดีดอกเย้ย พอไม่ความมีไหม
เครื่อง อ๋อเครื่อง
ก็ มีกระจายกัน
เนี่ยช่วยใส่
มัน ว่าเครื่องปรุงมันก็
สูตรสูตร สูตรปากใต้นะสูตรปากใต้ต้องใส่ในสูตร
บอกบอกพอดีเครื่องปรุงมันก็ป่านี้เดี๋ยวกันนะไม่ใส่กันต่อเลย
อืม เอาเครื่องที่มีนะ
อืม
ไอ้เครื่องที่ไม่มีนู่นเรากันนึกว่าเราใส่แล้ว
เราจะเอาไปดูทำขึ้น
พอไหม
ตัวเลย ทำการเลย ทำการ
ใส่กับ
โรยด้วยโรยไปดูไป
น้ำตาลน้ำตาลครับ
ไปยิ่งยิ่งลงมาเลยอย่างนี้กว่า
ถ้าตีก่อนนะ
สักสี่ก่อนนะ
เดี๋ยวน้ำมันออกสีแล้ว
เอาออกปากล่าม
ผมก็ว่าน้ำมีหมากเหมือนวันนั้นเลยล่ะ
ปากปากล่ามน้ำออกแต่เดี๋ยวออก
เดี๋ยวมีตุ้ง
มันติดตาอย่าอะไรเงี้ยมาเลยติดตา นั่งมันติดตาปากล่าม
เดี๋ยวใจใจด้วย ใช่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 ชูรสชูรส
ชูรสรสดี โรยไปเลย
กันเนี่ย
นะ
อ่าใส่
เออตัวเลย
ใส่หมากร้อยหมากใส่น้อยร้อยน้อยครับ
อะไรกันรู้เราโรยได้ดีนะ ติดใจ ยิ้ม
ใส่ใบร่าครับใบร่า
ครับผม อืม
ว่าอยากคนในหมากเร่งเดี๋ยวมันมีพุ่งเม็ด ไป น่ากิน ห้อมคุงเลย อืม ชิมนี้ก่อนนี่ทำไม เว้ยยัง
นั่งนั่งเลยนั่งตัวมันตัวมันยืดลง อย่าได้มันจริง
คนชิมไม่อยากข้าวกล้องนะครับก็อภัยด้วย เห็นไหมบ้าง
อ่า
ใส่น้ำตาลนะนิดนึงนะอันนี้มันติดเค็มไปนิดนึง
พอดีปลาหนำเค็มกัน ลูกปลามันปลาล่ามอยู่หนำเค็มมันที่มันติดเค็มไปนิดนะ
โอเคครับร้อยแล้วไม่ต้องชิมเลยทีนี้ ร้อยแล้วแมนคนยับยับ
เออเลย
รอ
ติดตาย
รอบีพิดแก๊สเลยโอเค
ได้เลยเออเลย
ไปกูดครับ ดูไปทางเป็นจุกปนั้นแหละนะครับ
อันเนี้ยไอ้ พอเลย
กลิ่นเราใจเป็นเลย
ก็เลยปัดเป็ดปัดเป็ดไปจะล่าม จะล่ามเล่นไม่ได้กะมันคือจะล่ามบาย
อ่าโอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วนะผัดเผ็ดปลาล่าง พร้อมเสิร์ฟครับ ไปไปเสิร์ฟกันเลย
อันเลยดูกันนะว่าไม่รู้ว่า
เอ้ย มาไม่หลุดไปเลย
กลางใน
อ่าครับ เลยนะชิม
รูบนเขียนแต่ว่าบน แต่แต่กับแต่รูรูดังบนเรียนแต่รูลูกลูกลูกเป็นลูก
มันต้องร้อยเลย อืม
เลยมารู้นะบางอย่างเดียวในพวกเก่งพวกหนังเก่งก็เนี่ยบอกพวกพวกมันคน
เป็ด โอเคครับสุดยอดเสียงวะ
ว่าว่า
มันไม่เบิดในก็มันเละเละเละเรียบเรียบเละอ่ะพอพอมาถึงหน้าบางอย่างเนาะ
โอเคครับเดี๋ยวเรา
นี่ ผมไป
กินผัดเผ็ดปลาร้ามันก่อนนะ
ไปใส่มันที่ปั๊มจิ้วแล้วก็การเติมน้ำอะไรนะ
สวัสดีทุกคนกับผมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ
เกณฑ์เดินเติมน้ำแบบอ้วนตัวนี้
สวัสดีครับผม